โอเค มา อันดับแรกพี่ต้องไปหา ห้อง basement ก่อนนะห้อง V ฮะ พี่รู้ก่อนว่าห้อง V ตรงไหนฮะ
เดี๋ยวทำไมค์แป๊บนึงนะ
อ่าฮะ
กูตายแล้ว
เอาอะไรกูเดินติดอะไรเนี่ย
User disconnected from your channel.
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับผม <laughs> โอ้ยกลับมาเดินดูห้องเฉยๆทำไมกูมาเจอมึงได้ ฮะอะไรเนี่ยกลับมาเดินดู basement เฉยๆมาเจอของดีซะงั้น <laughs> ส้มหล่นครับ ทำไมพี่ต้องมาดู basement ครับเพราะว่าพี่จะได้รู้ว่าพี่ควรคุม generator ฝั่งไหนให้มันเหลือไว้ฮะวางกับดัก gen ไหนฮะ วางไปทั่วเดี๋ยวมันถอนเสาพี่หมด โอ้โอ้ดิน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  ขึ้นครับผม ไปเลย ไป แหมถอนเสาไปแล้วเหรอไม่เป็นไรครับ วางไม่ค่อยตรงนะเนี่ยได้อยู่ ข้างบนมีฮะหนึ่งคน แถวนี้รออยู่มีคนดักรออยู่แถวนี้ ไปช่วยเลยนะ รอเป็นคนใจดีเปิดโอกาสทุกคนนั้นได้แต้มนะครับ ฮะเจนฝั่งนี้ฮะ ต้องดักไว้ฮะเพราะว่า ต้องดักเจนฝั่งนี้ให้หมดครับ อยู่ใกล้ห้องที่มีประโยชน์ต่อเราฮะ ไปช่วยกันดีเร็วๆบอกกับดักก็เหรอแต่ละช่วยละโอเคฮะ ดีมาก แบ่งแต้มกันไป คนหนึ่งหลบในตู้ฮะ อะไรอะไร เอาแล้วมันดังอะไรวะตะกี้มันดังมันอยู่ในตู้เลย วิ่งมาแล้ว ตะกี้สวนมาแล้วผมเข้าใจผิดเอง เสียดายจัง ไม่เป็นไรฮะมา เอาปั่นเจนพลาดเหรอ ไม่ไล่ไม่ไล่ใจเย็นเราไม่ต้องไล่ฮะ ใจเย็นไว้ปล่อยไปครับ ใจดีคนสุดท้ายด้วยเหรอ ใจดีดีไหมเนี่ยเริ่มหัวร้อนละ ผมกลัวมันทำลายแท็บผมอะไม่ใช่แล้วหรอกเสียดาย เดี๋ยวปล่อยเขาไปปั่นฝั่งนู้นให้เสร็จครับแล้วเราคุมโซนฝั่งนี้ไว้ เราจะได้มี basement ได้ basement ตรงนี้ ถีบก่อน ขวางทาง ผมไม่วางข้างนอกฮะผมวางข้างใน <laughs> ไม่วางนอกไว้วางข้างใน นะอาจจะแผนอาจจะผิดพลาดนะผมอาจจะเดาอะไรผิดก็ได้ ไม่มีใครทราบอะ โอเคครับปั่นก็เสร็จกันแล้วเราจะเจนฝั่ง ที่ผมว่า นะครับ ใครเดินมาไม่ดูก็โชคดีกันไปนะครับตรงนี้ อาจจะฆ่าใครไม่ได้ก็ได้นะเนี่ยแบบนี้อาจจะผิดพลาดอะไรก็ได้ คิดอะไรกูเนี่ย ไปกันฮะเดี๋ยวจะโซนฝั่งนี้ละ นั่นไง บอกแล้วมันจะเหลือไม่กี่ที่ฮะ เอากูติดที่อะไรเนี่ยหิน โอ้โหเพราะหิน ดีมากฮะ ไป เอาสักหนึ่งคนสักหน่อย ไปวิ่งไป วิ่งไปโดดเข้าหน้าต่างใช่ไหมหน้าต่างใช่ไหมนั่นแหละ ไปเร็วกระโดดเข้าไป ตับจบนะ จบนะ จบนะตัวเอง มานี่ มานี่ ไม่ต้อง ไม่เป็นไรลูกไม่ต้องร้อง ไม่เจ็บไม่เจ็บแป๊บเดียวเหมือนมดกัด <laughs> มานี่อีหนู มา วางเลยจ้ะมีใครมาช่วยไหมวิ่งมาช่วยเลยเร็วๆ น่าจะมีคนลงมารอแล้วคิดว่า โอเค มา family ไหม หันหลังกันเลยเนี่ยใครวิ่งลงไปช่วยเร็วๆไปช่วย ยังไงหันหลังกันเลยเนี่ย family หรือเปล่าตัวเอง ยื้อแล้วครับ เอ้านี่ไงเจอพอดี เจอพอดี มานี่ มานี่ ไม่ต้องดิ้น นั่นไงตีกับดักอีกโอ้เรียบร้อยจ้า โอ้โหหมดทีมนะ อีกคนเดียวครับเอาให้ได้ฮะ คนนี้ให้ร่วง นั่นแหละเรียบร้อยวู้ฮู้ สะใจจริงเลยเชียร์มานี่ <laughs> นี่ครับคุมโซนฮะเหลือไว้จะโทนฝั่งห้องนี้ฮะ แล้วคุมโซนฮะ โอ้ดิ้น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 หนักดิ้นหนักเลย ดิ้นอะไรขนาดนั้น ไปคานไป เพราะนั้นเดี๋ยวไปทางนู้นอันนี้ก่อนฮะ เดี๋ยวออกประตู มานี่ครับมานี่ น้องบอกว่าเสียงเกมเบามากเลยเหรอเฮ้ยเหรอ เดี๋ยวพี่ไปปรับให้อีกทีนะ ไปครับ คนหนึ่งไม่ไกลฮะโอเค มาวางเลยแล้วกัน ไหนคนหนึ่งมามอบหรือยัง ไม่ต้องไปไหนละอีหนู นี่ มานี่ มานี่มานี่ข้างล่างหมดเลยนะ ไม่ต้องดิ้นไม่ต้องร้อนเลยจ้ะ <laughs> ครบทุกคน เอ้า ปะทูบักดึง <laughs> นี่กูโง่หรือกูโง่เนี่ย เฮ้ย เอาแล้วไงเอาแล้วไง เอาแล้วไงกู ล่วงนี่อย่ามันเสียโง่สิ ไอ้บ้าเอ้ย เหยียบกับดักตัวเอง <laughs> นะเสาร์นี้แหละ ไกลไปวะเนี่ย เว้ยเกือบเสียโง่แล้ว <laughs> เกือบแล้วกูเกือบจะหล่อแล้ว ขอบคุณทุกคนนะครับที่ร่วมสนุก <laughs> โอ้แต้มน้อยอยู่นะเพราะว่าเขาโดนเร็วกัน โอเคขอบคุณทุกคนที่ร่วมสนุกนะครับสำหรับแบบนี้ ไม่ให้ด้วย เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไร เสียงอะไร เสียงอยู่ข้างหูเลย อะไรวะ เฮ้ย